BMW G20 แต่งหล่อๆนะครับที่สำคัญคันนี้หลุดจอนะครับเปิดการขายใหม่นะใครตามคันนี้อยู่นะครับบอกเลยว่าผมแต่งให้แบบครบชุดแล้วนะครับแล้วก็ได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะรหัสรุ่นเขานะครับคือ G20 320D M Sport นะครับเป็นปี 2020.22 นะครับมาพร้อมสีขาวมุกที่มีความหรูหรานะครับแต่ว่าแอบแต่งเป็นชุดแต่งดำๆนะครับก็ค่อนข้างลงตัวนะครับของแต่งเบิกใหม่ทั้งคันให้ด้วยนะมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากกระจังหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นสไตล์ Diamond Grille นะครับโลโก้นะครับอัปเกรดใหม่เลยเป็นตัว 50 ปีนะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับส่วนชุดแต่งนะครับ body part รอบคันเนี่ยเดิมๆได้เป็นตัวทรง M Sport มาจากโรงงานอยู่แล้วแต่ว่ายังหล่อไม่พอเนาะผมต้องการนะครับให้หล่อมากขึ้นเลยการติดตั้งนะครับ front lip หรือว่าสเกิร์ตหน้านะเป็นแบบคาร์บอน Kevlar แท้ตรงรุ่นเขานะครับถัดมานะครับไฟหน้าผมชอบมากเลยอ่ะตรงนี้คือมีความโฉบเฉี่ยวมากกว่าตัว F30 ที่ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้รถมีความดูใหม่ทันสมัยมากขึ้นเนาะแล้วก็หลอดเนี่ยให้แบบ LED มาด้วยนะครับสว่างชัดเจนนะหรือจะเป็นล้อแม็กนะครับก็เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับเป็นของนายาแท้นะครับขอบ 20 นิ้วนะครับสเปคก็คันนี้ 9 นิ้วเนาะแล้วก็เบิกยางให้ใหม่ของคัมโฮนะครับใช้กันยาวๆไปเลยส่วนตัวเบรกนะครับเป็นเบรกเดิมที่ ค่อนข้าง pot ใหญ่อยู่แล้วนะแต่ว่ามีการแอบทำสีมาให้นะครับเป็นสีแดงแปะโลโก้ M นะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยไม่อยากไปยุ่งอะไรกับเบรกเขาเยอะเพราะว่า warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับถึงปี 68 นะครับเดือน 6 ปี 68 เลยก็ไว้ง่ายเนี่ยถ้าเผื่อว่าเรามีการไปดัดแปลงเขาเดี๋ยวอาจจะเคลมเพราะเบรกเคลมจานเบรกไม่ได้นะครับก็เลยยังไม่อยากยุ่งดีกว่าเนาะต่อมาช่วงล่างนะครับก็มีการทำให้ใหม่นะมีการอัปเกรดสปริงเข้าไปให้นะครับเป็นของ Eibach แท้นะครับจากประเทศเยอรมันนะครับทำให้มีความนุ่มหนึบมากขึ้นแล้วก็ feel รถเนี่ยเป๊ะมากขึ้น fitment ก็แบบสวยขึ้นนะละกันนะลงตัวมากขึ้นเลยด้านข้างก่อนไปนี่ก็มีการใส่นะครับเจ้าตัว side skirt เป็นแบบคาร์บอน Kevlar แท้นะครับตรงรุ่นให้อีกแล้วเนาะล้อหลังก็โอ้โหผมมีการลอง spacer ลงมาเล็กน้อยนะเพราะว่ารหัสตัว BMW เนี่ย G20 G30 นะครับใส่ล้อทั่วไปนะครับค่อนข้างหุบนะครับต้องลองออกมานิดนึงนะอันนี้ผมก็วัดมาให้แล้วนะครับกำลังดีเลยไม่ยืดไม่หุบจนเกินไปนะครับ ถัดมาด้านหลังกันบ้างนะครับนี่ wing หลังนะครับ ducktail ก็เป็นแบบคาร์บอน Kevlar แท้นะครับก็งานเนี่ยค่อนข้างเรียกว่า pure เนาะค่อนข้างบางเลยนะครับทรงเท่แหละผมว่า <laughs> ผมยังชอบเลยนะหรือจะเป็นด้านล่างนะครับที่จัดมาให้แบบเต็มเลย diff ล่าง 3 ชิ้นคาร์บอน Kevlar แท้นะนี่นะครับก็มีด้านข้าง1นะครับตรงกลาง2ตรงข้าง3นะครับและชุดนี้จะได้ไฟเบรกดวงที่3มาด้วยนี่นะครับเวลาเราเหยียบเบรกก็เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็เพิ่มความเท่มาสัก 3% ด้วยนะครับหรือจะเป็นปลายท่อที่ทำมาให้ใหม่นะเป็นทรง Akrapovic นะครับปลายคาร์บอน Kevlar แบบนี้เนาะก็ไว้ง่ายครบแล้วนะครับได้ไปพร้อมหล่อเลยพร้อมซิ่งเลยนะและขาดไม่ได้นะครับโลโก้คำว่า M3 Complete Station นะครับก็ต้องใส่ให้ครบแล้วกันมาดูภายในกันบ้างนะครับภายในเนี่ยก็หรูหราไม่แพ้กันนะเพราะว่าได้สีนะครับเป็นโทนน้ำตาลช็อกโกแลตแบบนี้มาใช่ไหมครับรุ่นนี้สตาร์ทตรงนี้นะครับหัวเกียร์เท่มากนะครับผมชอบแบบมันแบบมันดูมีความล้ำนะครับแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วใช่ไหมจอต่างๆนะครับที่ทำมาแล้วก็ ลิงก์กับตัวจอกลางนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสวยงามมากรุ่นนี้เป็นตัว M Sport นะถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยจอเป็นเรือนไมล์เข็มธรรมดานะครับผมว่ายังไม่เท่แบบนี้สวยแล้วนะครับจอ LED นะครับแจ๋วมากหรือจะเป็นตัว Ambient Light นะครับที่ให้เส้นสีฟ้าๆมานะครับทำให้รถมันเพิ่มบรรยากาศในการขับขี่และการมีความหรูหรามากขึ้นนะแต่ว่าไม่ต้องไปจ่ายแพงเหมือนป้ายแดง2ล้าน3ล้านใช่ไหมครับวันนี้เหลือแค่ล้านกว่าบาทแล้ว ใครฝันอยากขับรถใหม่ๆแต่งเท่ๆนะคันนี้ผมทำให้แล้วนะครับเป็นคันแรกสำหรับ G20 ตัวที่ผมแต่งมาให้นะเลขไมล์ดีกว่าคันนี้วิ่งอยู่ที่ขอดับเครื่องก่อน 63,000 กิโลแท้ๆนะครับแล้วก็เจ้าของเก่า service ศูนย์ BMW ตลอดด้วยนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับส่วน body ไป body กันไหม โอ้โหนี่เลยนะครับหน้าตาเครื่องยนต์จะเป็นแบบนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซล twin power turbo นะครับ4สูบที่สร้างชื่อเสียงนะครับให้กับเจ้าโฉม BMW มันอย่างมากนะเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ที่อึดทนทานและที่สำคัญประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับถ้าใครเคยใช้นะบอกเลยว่าติดใจแน่นอนเพราะว่าถังหนึ่งเติมแล้วเนี่ยวิ่งกันแบบลืมๆเลยนะถัดมาที่ตัวโครงสร้างกันบ้างดีกว่านะครับนี่นะครับหัวน็อตก่อนดีกว่าหัวน็อตเดิมโรงงานยังไม่เคยมีรอยแกะรอยไขนะครับหรือเป็นโครงสร้างนะครับตัวคานด้านหน้าตัวบาร์โค้ดนะครับหรือเลขเครื่องนะครับเลขถังนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับตรงนี้นี่ เห็นไหมคันหน้าเดิมๆสวยๆนะครับน็อตไม่มีขยับฝากระโปรงแท้ๆนะครับสติกเกอร์บาร์โค้ดต่างๆอยู่ครบแบบนี้เนาะไม่เพียงแค่ด้านหน้านะรอบคันต้นตาลก็ตรวจสอบให้หมดแล้วด้วยนะประตู4บานฝาปิดท้ายนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับอ่ะมาฟังราคาดีกว่าใครอยากได้ G20 หล่อๆแต่งครบๆแล้วนะครับวันนี้ต้นตาลเสนอขายนะครับให้เพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นเพื่อนๆ1,690,000 บาทนะครับได้เป็นเจ้าของ BM ที่ใครใฝ่ฝันอยู่นะครับแล้วก็รถยังปีใหม่ด้วย BSI ก็ยังเหลือถึงปี 68 เดือน 6 นะครับที่สำคัญนะครับซื้อเงินสดก็ได้ซื้อเงินผ่อนก็ได้นะถ้าผ่อนเรายังมีบริการไฟแนนซ์นะครับให้ทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมเนาะและเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะครับถึงหน้าบ้านกันไปเลยเนาะและสุดท้ายนะครับซื้อต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน